ไป
แต่ก่อนไม่เคยโอนใจใครไม่อยากจะมีคนพิเศษไปเจอกับใครยังไม่เคยหยุด แต่เจอกับเธอมันจังงังเกิดอยากเอาใจเธอที่สุดแต่ทำอย่างไรมันไม่เคยรู้ต้องโทรไปหาทุกวันเลยไปไหนต้องคอยตามต้องหาเรื่องคุยอยู่เสมอ เธอแต่งตัวสวยต้องคอยชมต้องยิ้มมาเจอเธอต้องมีดอกไม้ให้ทุกวัน ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้มีรักราวๆนี้หรือเปล่าแนวนี้หรือเปล่า
ถามอีก
อย่างที่เขาทำกันให้ถึงใจประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้มีรัก ราวๆนี้หรือเปล่า
เอาแต่ท่อนนี้เลย
แนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้ถึงใจประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า
ถามไม่ถามไอ้นิวดิ
ทำไมต้องนิวอ่ะ
ไม่ใช่นิวถามสาวๆ5คนที่นั่งอยู่เนี้ยทีละคนเลย มี อย่าไปนั่งรวมตัวกับหนุ่มชายฉกรรจ์ทำไม ชายฉกรรจ์ ไป
ทุกคนเลยเหรอ
ทุกคนเลย
5 รอบอะฮะไอ้6 รอบเลยเหรอ
เอาอีกแล้วคำนวณหมดเลยนะ
โอเคไม่คำนวณแล้วครับ ประมาณนี้
สโตกอะไรของชีวิตแกเนี่ย ร้องก็ร้องไปสิกระโทษเอาไป
ประมาณ
What the
ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้มีรักราวๆนี้หรือเปล่านะ
ทำให้เขาเขินให้ได้ทำให้เขาเขินให้ได้
แนวนี้ ช่วยเคลียร์หน่อยดิ
แกอย่าเขินก่อนเขาสิ ทำให้เขาเขินให้ได้
ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้มีรักราวๆนี้หรือเปล่าแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้ถึงใจประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้มีรักราวๆนี้หรือเปล่าแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำ
โอเค ปั๋มไปเอาลากเก้าอี้มาลูกเก้าอี้ตัวนั้นก็ได้
โอ้ทำไมของบอสมันนานจังเลย
ปั๋มเนี่ยแหละหน้าโหดสุดละ ตัวเล็กอะลูกตัวเล็กมา อ่ะนั่งตรงกลางเลยลูกปั๋มนั่ง บอสทำไงก็ได้ให้ปั๋มเขินจีบปั๋มยังไงก็ได้ให้ปั๋มเขิน เฮ้ยหันหน้าหาคนดูหน่อย
แล้วบอสอะ
ก็บอสทำยังไงก็ได้ด้วยเพลงเนี้ยร้องเพลงเนี้ยทำให้ปั๋มเขินปั๋มหน้านิ่งไว้นะลูกเขินเมื่อไหร่ค่อยเขินแต่อย่าขำ อ่ะ ฮะ ไป ประมาณนี้แหละขอบคุณมากที่ไม่ตดออกมาก่อน ไม่ไหวมาบอกด้วย อ่ะไป รีบกลับนะอย่าโอ้ แหมปวดขึ้นมาชา อ่ะมา
เต้นได้ไหมครับ
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้หรือ
ไม่รู้อยากทำอะไรก็ได้ทำให้เขาเขิน
อ๋อไม่รู้
ทำให้เขาเขินให้ได้อ่ะ ป่ะ
หนูหน้านิ่งเหรอคงแรง
ใช่ดีดีแล้วดี
แต่ก่อนไม่เคยเอาใจใครไม่อยากจะมีคนพิเศษไปเจอกับใครยังไม่เคยหยุด แต่เจอกับเธอมันจังงังเกิดอยากเอาใจเธอที่สุดแต่ทำอย่างไรมันไม่เคยรู้ต้องโทรไปหาทุกวันเลยไปไหนต้องคอยตามต้องหาเรื่องคุยอยู่เสมอ ถ้าแต่งตัวสวยต้องคอยชมต้องยิ้มมาเจอเธอต้องมีดอกไม้ให้ทุกวัน ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้มีรักราวๆนี้หรือเปล่าแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้ถึงใจ หมดท่อนแล้ว
ไปเรื่อยๆ
บอสเราคิดว่าเราบอสไม่ร้องเพลงบอสเราคิดว่าบอสจีบเขา
อ่ะ
คิดแล้ว
ไป จีบเลย จีบเลยไม่ต้องร้องเพลงเลย
พี่น้ำแข็งร้องหนูกลับไปนั่งที่แล้วอ่ะจริงๆ
โอ้โห เปิดตัวกันชัดๆนะ
ไม่ใช่คือแบบว่าคือพี่เขาเป็นคนที่แบบว่าแบบ
ไม่มี
คือมองแล้วรู้อ่ะคือมองแค่มองตาเขาเวลาร้องแบบใช่ปะแบบพอเขาร้องแบบมันไปอ่ะจริงๆ
อ่ะฮอตกันไปฮอตกันไป อ่ะพอมาเรามากลับสู่พี่บอสพี่บอสรอบนี้ไม่ร้องเพลงเลยพูดจีบทำไงก็ได้ให้ปั๋มเขินพูดแบบมนุษย์พูดเลยลูก จีบเคยจีบผู้หญิงป่ะเนี่ยแหละหัดไว้
จีบปะ จีบไงล่ะเนี่ย จีบตาม
ขอบคุณมาก อ่ะ
เอาตามเนื้อเพลงอ่ะครับ
ไม่อะไรก็ได้
พูดอะไรก็ได้
อะไรก็ได้จีบอะไรก็ได้แบบถ้ามา
ไม่เคย
ก็ลองสิลูกคนเราไม่เคยจะไม่เคยทั้งชาติหรือไงมันก็ต้องมีบางครั้งแรกเนี่ยแหละครั้งแรกในชีวิตหนู ไปแล้ว
จีบปะ
จีบให้ได้ให้ติดภายใน3 นาที
ไม่ต้องคิดเยอะคิดอีกแล้วลองทำดูก่อน
ลองดูก่อน
ทำก่อนมั่วๆไป บอสต้องมั่วมั่วเยอะๆลูก ต้องมั่วเยอะๆอย่าไปทำอย่าไปคิดอะไรเยอะมาก
สัญ
ไปเลย
ชาตญาณบอส
ทำอย่างกับจะกินนะ
ถ้าเธ
โคตรน่ากลัว
อฉันให้เวลาเธอภายใน 3-5 นาทีถ้าเธอจีบไม่ได้ฉันจะให้เธอจีบ นกยูง
โอ้
เพราะฉันถือว่าสัญชาตญาณเธอผิดเพี้ยน
เฮ้ยพี่แต่หนูหน้านิ่งมากนะจริง
เธอไม่มีสัญชาตญาณของผู้ชายนะ
ฮะ
ๆหนูหน้านิ่งมาก
ถ้าเธอจีบไม่ได้
ถามว่าเขาหน้านิ่งมาก
เรื่องของเขา ไปอยากจีบปั๋ม อ่ะ
อยู่กับปังสิ
นับถอยหลัง
จีบ <laughs> จีบใคร ไม่เคยจริงๆอ่ะ
ทำ เวลาถอยหลัง
มีแฟนหรือยังอ่ะ
ไม่มี
ดีมากมันมีหนึ่งแล้วมันต้องมีสองลูกไปลุยไป
ดีนะดีนะดีนะรู้สึกนะ
เรื่อยๆ เรื่อยๆถูกละ
ไป
อย่าเขิน
ถูกละ
เขินกันเองแต่อย่ามาเขินพวกพี่
ถอยหลังไปหน่อยถอยหลังไปหน่อยไปอยู่ใกล้ๆแล้วครูอยากเห็นหน้าหนูเยอะขึ้นทำไงให้ครูจะเห็นหน้าเปิดตัวอ่ะไป
ผมชอบผู้ชายแบบไหนอะ
ตีตีขาวขาว
ไม่ตรงสักอย่างเลย ชอบสีอะไร
สีชมพู
สีชมพู แล้วจะจีบไงอะถามไป
มาถูกทางแล้ว นี่แหละบอสปัญหาของบอสคือการที่บอสทำถูกและคิดว่าตัวเองทำไม่เป็นตลอดเวลา มาถูกทางแล้วกำลังนั่งแบบเออบ้าเหรอ
สีอะไรนะ
เออ
ชอบผู้ชายแบบไหน
ไหนเลยบอส
เหรอ
สิ่งที่เธอทำมันดีอยู่แล้ว บอส เชื่อสัญชาตญาณตัวเองบ้าง นะ เยาวชนเงียบลูก
แล้ว บทสรุปคือว่าต้องให้ติดใช่ไหม
ใช่ แกจะจีบเพื่ออะไรจีบเพื่อไม่ติดเนี่ยเหรอ จีบไปงั้นอะ
มันสั้นไปอะ
ขัดริมฝีปากไปงั้นเนี่ยเหรอแกจีบก็ต้องให้มันติดสิสิ่งสำคัญนะบอส บอสเชื่อสัญชาตญาณตัวเองบ้างเถอะ นะสัญชาตญาณหนูดีมากแต่หนูไม่เคยเชื่อเลย นะลองรอบนี้ให้ครูดูทีปล่อยมันไปเลย